เขาก็แบบสู้ให้ได้ก็เลยบอกว่าป้านั่งก่อนป้าเพิ่งมาวันแรกป้าอยู่9 วันต้องได้สักวัน คือค่อยๆเป็นค่อยไป
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ใช่ค่ะก็แบบเหมือนที่ครูเต๋าพูดกับหนูอะว่าแบบแต่นี่ครูเต๋าจะแบบต้องทำนะเหมือนแล้วคงแบบยังเด็กน้อยอยู่จะมาอะไรตอนนี้เงี้ยแบบทำเนี่ยต้องแบบพยายามดึงถึงแม้คุณจะปวดแขนมากก็ดึงขึ้นไป
ยังเด็กน้อยอยู่ไงคะ
แล้วครูเต๋าก็ให้กำลังใจอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะ <laughs> หนูก็โอเคค่ะโอเคค่ะ
เป็นโรคออฟฟิศค่ะ
ค่ะเป็นโรคใช่ไหมคะนั่งทำคอมเพราะเขาเรียนมัลติมีเดีย
ใช่ค่ะ นั่งทำคอมนะคะแล้วก็ช่วงบ่าไหล่
ทำคอมพิวเตอร์นาน
หลังนะคะ ที่บอกว่ากระดูกทับเส้นเพราะถามว่าตัวเองนั่งหน้าคอมที2-3 ชั่วโมงไม่มีการผ่อนคลายเลยค่ะ เป็นนะคะ ซึ่งมาระยะหลังมีแต่เด็กรุ่นๆทั้งนั้นที่เป็น คือคนแก่เขาไม่เป็นหรอกค่ะเพราะเขาไม่เคยนั่ง <laughs> เขาไม่นั่ง
เขาไม่นั่ง เขาไม่นั่งนานขนาดนั้นจะนั่งทำไมตั้งนาน 3-4 ชั่วโมง
ยังหนูเนี่ยนั่งแบบเกิน 3-4 ชั่วโมงเพราะว่าต้องทำงานนะคะ
แล้วถามหน่อยสิคะว่าในขณะที่นั่งหน้าคอม3-4 ชั่วโมงได้ให้นั่งสมาธิ20 นาทีได้ไหมคะ
ไม่ได
ไม่ได้นะคะ
้
อืม
เพราะมันไม่รู้จะคิดอะไรแบบมันคิดมากจนฟุ้งมันเลยไงค่ะก็พอฟุ้งปุ๊บมันล้า
ค่ะ
ร่างกายมันล้าปวดโน่นปวดนี่แต่พอนั่งหน้าคอม3-4 ชั่วโมงได้
เพราะว่าจริงๆแล้ว หน้าคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะถ้าเป็นหลักวิทยาศาสตร์คือเขาสลับกี่ทุกกี่วินาทีไม่รู้จริงๆแล้วเราไม่ได้มีสมาธิอยู่ตรงนั้นนะคะแต่เราโดนหลอกว่าเรามีสมาธิเพราะมันสลับอยู่ตลอดเวลาสลับอยู่ตลอดเวลาจริงๆแล้วสมาธิเราสั้นมากๆการที่เราอยู่หน้าคอมพิวเตอร์แล้วโดยเฉพาะอย่างที่ครูเต๋าบอกว่าร่างกายของเด็กรุ่นใหม่เนี่ยนอกเหนือจากว่าอยู่หน้าคอมนานๆบ้างแล้วทานอาหารก็ไม่เป็นประโยชน์ด้วยใช่ไหมคะครูเต๋าคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ ไม่ ค่ะ ใช่ ค่ะ ซึ่งพระอาจารย์ใหญ่ท่านบอกว่ามันกินขยะกัน
ใช่
คือครูเต่าหนูโดนดุมาเหมือนกันเรื่องนี้แบบเมื่อแบบท่านส่งกำลังมาแบบ ลดอาหารเดี๋ยวนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูเลยจะต้องมาปรึกษาครูเต่าว่าเฮ้ยทำยังไงแบบให้แบบน้ำหนักมันลดเพราะมันต้องลดแล้วแบบครูบาอาจารย์ตักเตือนดุด่าแบบจนแบบ
ถึงขั้นจับพุงแล้วยังไงนะ
ถึงขั้นแบบหนูแบบรู้สึกพอแบบมีครั้งแบบเมื่อคืนนะคะ แบบรู้สึกนั่งสมาธิรู้สึกจิตเป็นสมาธิก็เลยจับร่างกายตัวเองแล้วก็แบบเอ้ยทำไมก็แบบ ฉุกคิดเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้เรารู้สึกว่าท่านส่งจิตมาแล้วหายใจเฮ้ย คือไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะเด็กแบบพวกนี้ทำไมพูดยากพูดเย็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ
ตอนนี้ก็เลยเริ่มลองรับประทานอาหารน้อยลงใช่ไหมคะน้องนะ
ใช่เพราะว่าพระอาจารย์ใหญ่ท่าน ได้บอกมาว่าให้ทานเท่าไหร่เท่าไหร่มาหนูก็แบบโอ้ my god คือแบบหนูขอพูดแบบ นิสัยที่เราดัดไม่ได้อะค่ะมันแบบโอ้ my god ไปแล้วอะแบบฮะแค่นี้เองเหรอจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ท่านก็แบบ ได้อยู่ได้ทั้งวันนะมาลองดูอะไรอย่างเงี้ยลองลองนะถ้าไม่ได้อย่างเงี้ยนะถ้าไม่ทำหนูก็จะแบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยท่านก็จะแบบเมตตาให้หนูอย่างเงี้ยค่ะ
ดังนั้นการทานอาหารก็มีส่วนมากๆใช่ไหมคะครูเต๋า
ท่านให้ความสำคัญมากค่ะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าโรคที่เราเป็นเพราะเรากินไม่เป็น อย่างครูเต่านี่ท่านก็เคยคุมนะคะ
ค่ะ
2 ครั้งแล้วท่านก็เลิกพูดไปเลย <laughs> บอกว่าหนูต้องใช้กำลัง
ค่ะ
หนูจะต้องแบบต้องทำงานมากเงี้ยท่านบอกว่าข้อแก้ตัวมันเยอะมากเลย
อ๋อเพราะว่าท่านพูดเรื่องอาหารการอากาศการกินแล้วก็บอกว่าเราต้องทำงานเยอะนะขอทานหน่อยได้ไหม
ใช่ค่ะแบบ ลืมไปว่าอยู่ต่อหน้าท่านแค่เราคิดท่านก็ทราบ
ก็ทานแล้วใช่ค่ะ
บอกพระอาจารย์หนูทำงานหนักว่ะท่านบอกมันแก้ตัวเชียว คืออายมากค่ะทุกคนเลยรู้อ๋อของคุณเต่าเอง ท่านบอกท่านล้างไส้ให้มา2 ครั้งแล้วนะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าแบบเหมือนว่า มันอ้วนมากเกินไปท่านกลัวสะสมโรคเลยบอกถามว่ามีโรคไม่มีแต่ทีนี้ข้างในท่านบอกว่ามันใสแล้ว
ถาม
ท่านไม่อยากให้มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเพราะเราต้องดูแลคนต้องทำงานรับใช้ท่านอีกนาน
ค่ะ
ฉะนั้นน่ะขนาดหมอยังป่วยท่านบอกว่า ป่วย ก็ต้องรีบหายป่วย
ค่ะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณเต่ารับผ่าสามาก วันนั้นน่ะเด็กวิทยาลัย ที่อยุธยามา ประมาณ300คนและคนป่วยอีก100คนทำฤาษีดัดตนภาษามากขนาดไหน ครูเต่านั้นลงจากเวทีไม่ได้ค่ะในขณะที่ทำนะคะ เหมือนเข็มพุ่งมา รู้แต่ว่าพระอาจารย์ใหญ่ท่านกั้นให้ มันไม่ไหวจริงๆลงจากเวทีไม่ได้ จนชีปุ๊กถามว่าเดี๋ยวเอาโมอไซค์มาไว้จอดข้างหลังตรงครัวครูเต๋าเดินมาจากเวทีมาขึ้นโมอไซค์กลับกุฏ เดินไม่ได้ค่ะ จนกระทั่งรอยทุกคนสลายไปค่อยๆออกมารีบอาบน้ำ ผัสสะคนเกือบ400แล้วเป็นเด็กวัยรุ่น มีทุกอย่างเลยค่ะในสภาวะจิตของเขาแต่ในสภาวะของเราเหมือนว่าเราฝึกจนละเอียดแล้วจะรับได้ง่ายมาก
ค่ะ
สั่นเลยนะคะ แล้วทีนี้พอมันเป็นความผิดพลาดของเราเองตรงที่ว่าพอเรารับผัสสะขนาดนั้นปกติครูเต๋าทำฤาษีดัดตนเสร็จจะต้องรีบอาบน้ำรีบเคลียร์ตัวเองแล้วก็ขอนั่งสมาธิแต่วันนั้นพลาดมากเลยค่ะนอนเลยค่ะลุกไม่ได้
อ๋อ
ท่านสัน ท่านพระอุปถานค่ะท่านต้องมาเคลียร์ให้
ค่ะ
แล้วก็ชีปุ๊กต้องมาอัด ล้างให้ท่านบอกว่าใช้น้ำมะพร้าวเป็นโลเป็นต้นๆล้างให้บอกว่าดำมาก แล้วครั้งที่สองเขาอยู่2 วันพอวันที่สองเนี่ยชีปุ๊กต้องมานั่งอัดล้างให้ ป่านนั้นยังไม่ไหวพอเสร็จงานตอนเย็นขึ้นไปกราบพระอาจารย์ ใครที่ไม่เคยเห็นท่านหัวเราะจนน้ำตาร่วงนะท่านทุกคนจะเห็น ในความรู้สึกตอนที่เดินเข้าไปนะคะ
ค่ะ
เหมือนตัวเองอายุสัก100 กว่าปีสั่นงงงงเข้าไป หลวงพ่อพอเห็นได้แค่นั้นท่านหัวเราะแบบท่านเอาผ้ามาซับน้ำตา ใครจะ อรหังสัมมายังไงท่านก็ไม่ฟังท่านขำท่านสั่นอกขำไม่ได้ พอสักพักท่านพยายามกั้นให้อรหังให้เสร็จแล้วท่านก็บอกว่า ให้เหินขึ้น อย่างท่าสวยๆอย่างหงส์นี่มัน
ค่ะ
<laughs> อะไรมันถลาไปทัดขึ้นไป
มาเป็นเหมือนโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะแบบสั่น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 
พอท่านพูด เป็นจริงๆค่ะท่านขำแล้วท่านบอกว่า เดี๋ยวงวดหน้าท่านจะให้ครูเต๋ารับสัก1,000โอ้โห 300-400หนูก็ไม่ไหวท่านบอกว่าเดี๋ยวให้จัดอย่างนี้บ่อยๆ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ไม่งั้นไม่แกร่ง
จะได้แกร่งและก็แข็งแรง
เพราะว่าภาษามันเยอะคนภายนอกซึ่งเขาเข้ามายังไม่มีการฟ้องเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วเราเป็นด่านแรกเพราะว่าเป็นกิจกรรมตอนเช้า พอเรารับวันนั้นน่ะ ขนาดแม่ครัวนะคะเขาบอกว่าไม่เคยเห็นพระอาจารย์ขำใครจนท่านต้องเอาผ้ามาซับน้ำตา เพราะสภาพเราแบบจิตของเรารู้แล้วเราเหมือนกับคนแก่100 กว่าปีถือไม้เท้าขึ้นไปหาท่าน
ค่ะ
มันโดนมากไงฮะแล้วทีเนี้ยกลางคืนก็นอนเหมือนถูกเข็มแทง
อืม ค่ะ
ถูกดาบแทงมากกว่าทั้งตัวเลย
ค่ะ
ตอนเช้าท่านบอกว่า แม้นป่วยจนต้องคลานลุกได้ต้องทำงาน
โห
ตั้งแต่นั้นมาจำไว้เลยตัวเองป่วยแค่ไหนก็ต้องคลานลุกขึ้นมาทำงานจริงๆ
เพราะว่ายังมีคนที่รอรักษาอยู่มากมาย
คนที่เขารอเราอยู่มาก
ค่ะ อันนี้คือหลายๆคนฟังอาจจะเอ๊ะผัสสะคืออะไร ถ้าอธิบายว่าเป็นสิ่งที่มากระทบเราก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คิดง่ายๆก็คือว่ามาฟังดูแล้วเอ๊ะมันเป็นเข็มเป็นอะไร มันเป็นพลังงานบางอย่าง
ใช่ค่ะเป็นพลังงาน
ถ้าจะพูดอธิบายง่ายๆ เช่นบางทีเราไปในสถานที่อโคจร เช่นผับในบาร์เราก็จะรู้สึกแบบเอ้ยอะไรอ่ะมันไม่ดีเลย แต่พอไปในวัดที่มีความสงบ เราก็จะได้รู้สึกถึงความ สงบกายสงบใจความเย็น แต่สิ่งเหล่านี้มันเหมือนว่าคนคนหนึ่งก็มีลักษณะที่แตกต่างกันบางคนเย็นเหมือนวัดบางคนเหมือนที่อโคจรเมื่อมาอยู่รวมๆกันพลังงานเหล่านั้นละค่ะก็จะทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็อยู่ในสมาธิบ้างอะไรบ้างสามารถรับความรู้สึกได้เหมือนเป็นการรับพลังงานเหล่านี้ก็เลยทำให้เกิดอาการต่างๆอย่างที่ครูเต๋าได้เล่าขึ้นมานะคะโหครูเต๋าคะแล้วอย่างนี้ทำงานทุกวันเหนื่อยไหมคะมีความเหนื่อยบ้างไหมคะ
ใช่ ไม่ว่างที่จะเหนื่อยค่ะ
เหมือนอันที่ตอบคุณยายใช่ไหมคะว่าไม่ว่างที่จะคิด
คือแบบถามว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยค่ะ
ค่ะ
พอแบบเหมือนจะร่างกายเหมือนเราไม่ไหวพอเอนหลังสักพักหนึ่งแค่ชั่วขณะจิต พระอาจารย์เคยบอกนะว่า ถ้าไม่ไหว พักขันชั่วขณะจิตจะสดชื่น เพราะเราใช้ปิติหล่อเลี้ยงจิต
อ่าค่ะ
คือตรงนี้พอแบบ บางทีนั่งเอนนะคะคนป่วยเข้ามาทำไมมันสดชื่นพร้อมที่จะช่วยเขาได้ทันที ท่านบอกว่าแม้จะคลานก็ต้องลุกขึ้นมาทำ
ครูเต่าคะช่วยขยายคำว่าปิติหล่อเลี้ยงจิตสักนิดได้ไหมคะว่าในขณะที่สมมติว่าเราเหนื่อยแล้วเราพักขันเข้าไปอยู่ในความสงบนั้นคำว่าปิติจะหล่อเลี้ยงจิตมันมีลักษณะประมาณยังไงคะ
ถ้าถามเป็นลักษณะเหรอ
ค่ะ
สำหรับครูเต๋ามันจะนึกถึงแต่เฉพาะคนป่วยเคสนี้ที่กำลังดูอยู่
อ๋อเหมือนว่าเขามารอเรา
เหมือนว่าพอเขามารอเราแล้วเขา
ใจเราก็ฮึกเหิมขึ้น
จะกลับมาบอกเราครูเต๋าขอบคุณมากค่ะกลับแล้วค่ะ
โอ้
หายดีแล้ว บางครั้งเขาติด ติดในข้อธรรมของเขาที่เขาปฏิบัติมา
ค่ะ
เราก็ถือว่าเป็นคำพูดง่ายๆแต่มันสามารถเปิดจิตของเขารับเราได้ นี่คือปิติสำหรับครูเต๋ามั้งคะ
มัน ใช่ไหมคะเหมือนถ้าเกิดว่ามันคือคล้ายๆน้ำหล่อเลี้ยงใจ
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติว่าใจเรากำลังแบบอุ้ยเหนื่อยด้วยขันธ์ที่มันกำลังแบบ
มันล้า
ทำงานหนักมากถ้าอธิบายอย่างนี้ก็คือว่าทำงานหนักมากจนล้าไม่ไหวแล้วพอได้ยินน้ำหล่อเลี้ยงใจจากการที่คนป่วยได้
ค่ะ
เข้ามาขอบคุณบ้างหรือเข้ามาสนทนาธรรมในสิ่งที่เขาเชื่อมั่นว่าเราสามารถให้คำตอบเขาได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็เกิดความเย็นใจและความเย็นใจนี่แหละที่ทำให้เราอ่ะเดี๋ยวจะทำงานและต่อให้ฉันคลานฉันก็จะทำงานอย่างนี้ใช่ไหมคะครูเต๋า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห ได้ฟังอย่างนี้แล้วเด็กๆก็ต้องเอาเป็นตัวอย่างต้องทำความเพียรให้มากห้ามขี้เกียจใช่ไหมคะครูเต๋าเพราะว่าเด็กๆบางทีก็จะขี้เกียจกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ บางทีมันเหมือนกับว่าถึงวัยที่เขาทำอย่างถ้าอายุขนาดนี้เข้ามาเดินเส้นทางสายนี้ได้นะคะถือว่ากำไรสุดๆถือว่าเป็นกำไรเพราะว่ายังอีกไกล
ค่ะ ใช่ไหมคะ ค่ะ
ทางยังอีกไกล
ดังนั้นถ้าใครได้เข้ามาแล้วก็ถ้าทำความเพียรตั้งใจทำก็จะดีกับตัวเองอย่างนี้ใช่ไหมคะครูเต๋า
ใช่ ใช่ค่ะ พอออกไปกิจการงานก็ดี
ค่ะ เพราะใจมันดี
ใช่ค่ะ
อย่างที่พระอาจารย์บอกว่าข้างในมันดีมันก็สว่างไปทั่วมันไปที่ไหนมันก็สว่างใช่ไหมคะครูเต๋าคะแล้วสำหรับคนที่มาปฏิบัติค่ะครูเต๋าจะมีคำแนะนำให้เขายังไงบ้างคะว่าบางคนก็รู้สึกว่าทำไมฉันจะต้องไปขัดห้องน้ำทำไมจะต้องกวาดลานวัดทำไมฉันจะต้องเก็บขยะ
ใช่ค่ะ
นี่มันงานของภารโรงไม่ใช่หรือ ถ้าเกิดว่าเขาคิดอย่างนี้เราจะมีคำแนะนำยังไงดีคะ
ก็ต้องบอกเขาว่าต้องถามเขาว่าคุณมาอะไรนะคะคุณมาปฏิบัติใช่ไหมคะ
ค่ะ
ปฏิบัติ เพื่ออะไร คุณหาธรรมะ การที่ให้ขัดห้องน้ำเป็นการลดอัตตาของคุณลดตัวตนของคุณลงมา ถามว่าคุณทำแล้วใครได้ไม่มีใครได้เลยนอกจากคุณแต่ในขณะที่คุณเอ๊ะทุกอย่างเนี่ย มันติดลบแล้วนะคะ ทำไมคนป่วยเขาถึงได้ยอมเขาทำทุกอย่าง ต้องการสร้างกุศลแต่คุณมาปฏิบัติธรรมคุณมาเอ๊ะแค่ว่าทำไมฉันต้องมาทำ ต้องย้อนกลับมาถามตัวเอง สำหรับครูเต๋านะคะจะเป็นคนที่แปลกอย่างหนึ่งเวลามีปัญหาอะไรขึ้นมาครูเต๋าจะไม่มองคนทั่วไปจะหันกลับเข้ามาดูตัวเองเราทำถูกไหม
ค่ะ
คือจะดูตัวเองก่อน แต่ถ้าว่าเราโอเคแล้วนะแต่ยังมีปฏิฆะเราก็ต้องหยุดตรงนี้คือ
อย่าไปคิดต่อ
ครูเต๋านี่จะเป็นคนที่แปลกตัวที่ว่าจะทำตัวเป็นกำแพงคิดแต่ว่าถ้าฟุตบอลเฟี้ยงมาโดนกำแพงมันก็ต้องเด้งกลับหาคนเฟี้ยงคือจะไม่โต้ตอบ
ค่ะ
แต่จะนิ่งใช้ความสงบสยบการเคลื่อนไหวมั้งคะ
อ๋อใช่ค่ะเพราะว่า
แม้กระทั่งผัสสะเข้ามาแรงๆเรานิ่งซะ
มันก็ดีดกลับไป
ใช่ค่ะคือจะใช้ตัวนี้ตลอดในการทำงาน
ค่ะ โอ้แล้วนอกเหนือจากโดยเฉพาะคนป่วยค่ะคนป่วยบางคนเนี่ยที่มาแก้กรรมบ้างป่วยบ้างคือที่ใช้คำนี้ก็เพราะว่าที่นี่ก็คือว่าการที่ทำใจให้บริสุทธิ์แล้วมันก็ย่อมคลี่คลายปัญหาบางอย่างของเราได้เหมือนเราได้แก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองด้วยส่วนหนึ่งอะนะคะถ้าพูดตามหลักวิทยาศาสตร์แต่คราวนี้บางคนก็สงสัยว่าทำไมฉันจะต้องอย่างที่บอกว่าต้องมาทำห้องน้ำต้องมานู่นมานี่โดยเฉพาะคนป่วยบ้างคนที่มาปฏิบัติอยู่ในเรือนนอนบ้างอย่างนี้ครูเต๋าจะมีคำแนะนำเขายังไงดีคะ
สำหรับคนป่วยที่เข้ามาที่มาเยอะเนี่ย ต้องถามว่าคุณน้อมที่จะรักษาไหม
ค่ะ
คุณอยากจะกอดความทุกข์ความเจ็บปวดไว้ไหม ถ้าหากว่าคุณต้องการอย่างนั้นคุณไม่ต้องเข้ามาแต่ถ้าคุณเข้ามาแล้วปฏิบัติไปเถอะค่ะเพราะฉันทำงานกับพระอาจารย์ใหญ่ฉันไม่เคยเอะ สิ่งที่ท่านให้ทำแล้วมาตอนหลังเราจะรู้ว่าโอ้โหสุดยอดแล้ว
ค่ะ
หาไม่ได้อีกแล้วนะคะที่ครูบาอาจารย์ที่ท่านให้ขนาดเนี้ย
ค่ะ
ครูเต๋านะคะทำงานประจำรายได้เดือน 20,000 ครูเต๋าออกจากงานขายบ้านยอมทิ้งทุกอย่างในโลกภายนอกมาทำงานรับใช้ท่าน ถามว่ามีเงินเดือนไหมไม่มีเลย แต่คุณเต๋ามีความสุขมากกว่าอยู่ข้างนอก
อืม
มันมีความสุขมากแบบชนิดที่ว่าพระอาจารย์ท่านบอกว่า ครูเต๋าน่ะ ได้อริยทรัพย์ มันมากเกินกว่าทรัพย์
ค่ะ กว่าสมมุติใดๆที่จะอธิบายได้
ใช่ค่ะอยู่ข้างนอก รายได้ดีมีชีวิตสุขสบายอยากทำอะไรก็ทำแต่ถามว่าปัญหาเยอะไหมเยอะมากมันมีแต่ความน่าเบื่อหน่ายแต่พอมาอยู่ข้างในถามว่าปัญหาคนป่วยเยอะไหมเรามีความรู้สึกว่าปัญหาเราเยอะแต่คนอื่นเขาเยอะกว่าเราฉะนั้นเลยไม่มีเวลาคิดเรื่องปัญหาตัวเอง
อ๋อใช่ไหมคะ เพราะว่าเหมือนที่พระอาจารย์เคยสอนว่าถ้าเด็กๆเนี่ยได้อยู่ในได้คุยกับคนแก่ได้มาดูที่เรือนนอนเห็นคนป่วยคนเจ็บต่างๆ
ค่ะ
ก็จะย้อนกลับมาดูได้ว่าเห็นไหมว่าโลกมันอะทุกข์จะตายนี่ขนาดเป็นแค่เรือนนอนเล็กๆนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ยังมีทั้งโหคนเจ็บความทุกข์เนี่ยเต็มสารพัดเต็มไปหมด
เยอะมากค่ะ
ใช่ไหมแล้วโลกข้างนอกล่ะคนที่ไม่รู้ธรรมเลยก็มีคนที่ไม่รู้จักพระพุทธเจ้าที่ไม่เข้าใจถึงเลยก็มีเขาจะทุกข์สักขนาดไหน
ใช่ค่ะ เหมือนว่าอยู่ที่นี่นะคะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราได้รู้คือไม่ต้องไปพิจารณาอสุภะหรอกค่ะคุณเข้ามาอยู่คุณจะเห็นความเจ็บไข้ได้ป่วย
ค่ะ ค่ะ